มี 2 วิธีนะครับ ที่คุณสามารถเปลี่ยนพลังงานเซ็กส์เป็นพลังงานความสำเร็จได้ ข้อหนึ่งเลยคือ คุณรู้ไหมว่ามันเป็นพลังงานเดียวกับพลังงานที่สร้างโลก พลังงานที่สร้างจักรวาล ไม่มีทางลบ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัณหาหรือว่าเป็นความอยากหรือว่าเป็นอะไร แต่มันเป็นสิ่งที่กลางๆนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทรงพลังมันเป็นพลังงานเดียวกับพลังงานที่สร้างโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องบาปอะไร เพียงแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนพลังงานนี้ให้เป็นพลังงานในทางบวก เพราะดรนเปนฮิวนี่เป็นคนที่เขียนหนังสือความสำเร็จที่ดังที่สุดในโลก ชื่อว่า Think and Grow Rich นะครับ Think and Grow Rich รู้จักปะ Think and Grow Rich ผมแปลเป็นภาษาไทยชื่อว่าความรวยนั้นฟรี เพราะว่าความรวยนั้นฟรีจริง ๆ ฟรียังไง เพราะว่า มันมาจากความคิดล้วนๆเลยนะครับ มันมาจากความคิดของเรา เราสามารถเปลี่ยนความคิดแล้วรวยได้นั่นคือ key นะครับ แล้วคุณสามารถเปลี่ยนพลังงาน ในหนังสือเล่มนั้นของดรโรเบิร์ตฮิลเขาบอกว่าคุณสามารถเปลี่ยนพลังงานเซ็กส์เป็นพลังงานความสำเร็จได้ เอดิสันรู้เรื่องนี้ คนยิ่งใหญ่ไอน์สไตน์รู้เรื่องนี้ นโปเลียนที่เป็นจักรพรรดินะครับ ก็รู้เรื่องนี้นะครับ ผมเองก็รู้เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถเปลี่ยนพลังงาน เซ็กส์เป็นพลังงานสำเร็จ พลังงานที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณเองนะครับ ใครสนใจหนังสือเล่มนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่เล่มนะ ถ้าเป็นหนังสือจับต้องได้นะครับ ทีมงานผมบอกว่า 3,990 โอเค ให้ 3 คนแรกแล้วกันเนาะ